ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะดอกบัวจิตรกรนะคะสวยๆเลยใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้นและริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว30เซนติเมตรจำนวน8เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว65เซนติเมตรค่ะ เราจะพับเข้ามานะคะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นะเอาเส้นที่1ค่ะจับมาเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมานะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่1ค่ะจับมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะคะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นไปนะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นกลับไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 8 เส้นนะคะ สอดลอดไปนะคะ 1 2 3 นะ สอด3 ลอด3เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลัง สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านล่างนะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะเส้นสุดท้ายนะสอดลงในหน้ากลีบแรกนะคะ ทะลุลงด้านล่าง นี่ค่ะ ได้กลีบแบบนี้ แล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นมานะคะจับริบบิ้นมาด้านนี้ พับลงมาค่ะบิดคว่ำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน สอดกลับขึ้นไปเก็บ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวจิตรกรนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ